สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่ากระโพดเมืองเพชรบูรณ์ ตอนนี้นะคะก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะตัดสินกันแล้วเนาะว่าซื้อตัวไหน ซึ่งในคลิปนี้นะคะจ๋าก็มาแจ้ง เอฟ ซี เนาะว่าจ๋าซื้อหวยตัวไหนบ้างอ่าก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาก็ขอสวัสดีนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอ่าแล้วก็ขอฝากนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากได้มะขามอ่ากวนกับมะขามสุกนะคะ จะเป็นแพ็คเนาะมะขามสุกนะคะ จะเป็นพันธุ์ประกายทองอ่าห้าร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะก็คือครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มะขามกวนนะคะ กิโลละสองร้อยเก้าสิบเก้าเนาะอ่าสั่งเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับมะขามสุกเนาะจะส่งพรุ่งนี้นะคะจ๋าต้องขออภัย เอฟ ซี นะ ถ้าเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ที่สั่งมะขามสุกแล้วจ๋าบอกว่าส่งวันจันทร์นะคะ ต้องขออภัยเนาะขอเป็นส่งวันที่สองนะคะ นั่นก็คือรอบพรุ่งนี้ เพราะว่ามีอะไรแบบติดขัดนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องแจ้ง เอฟ ซี ไว้ต้องขออภัยเยอะๆเลย เดี๋ยวนะคะ ในคลิปนี้นะ เอฟ ซี มาฟังนะคะ ว่าจ๋าซื้อหวยตัวไหนซึ่ง ก็จัดการซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ่ายลงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโดนนะคะ ก็ตัวเลขนะคะที่จ๋าซื้อนะใน งวดนี้นะคะ ซื้อไปแล้วอ่าเบ็ดเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือตัดสินใจแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะชุดเลขสามตัวนะจ๋าซื้อทะเบียนรถตามที่เคยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังใช่ไหมที่อ่าคุณต้อมเนาะเอารถไป ทอดกฐินละค่ะเนี่ยรถรถรถคันที่ตั้งใจจะเอาต้นกฐินขึ้นน่ะอ่ามันสตาร์ทไม่ติดนะแล้วก็เลยเอามาขึ้นน้องทะเลแล้วคันเนี้ยพอไปวัดไปทอดกฐินเสร็จกลับมาก็รถคันนั้นก็สตาร์ทติดดีๆนี่แหละเรา เอฟ ซี บอกว่ารถคันนั้น ทะเบียนอะไรโอ้จ๋าไม่รู้นะคะแล้วก็ไม่ได้ติดต่อไปอีกเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะก็เลยตั้งใจซื้อแต่ทะเบียนรถตัวเองนะคะ นั่นก็คือหกแปดเก้าแปด อ่าทะเบียนรถน้องทะเลนะคะนั่นก็คือหกแปดเก้าแปดแล้วคราวนี้ อ่าตัดนะคะเป็นชุดสามตัวนะคะที่จะตัดซื้อนะ จะมีหกแปดเก้านะคะแปดเก้าแปดนะคะแปดเก้าแปดแล้วก็เก้าแปดศูนย์อ่ะทำไมนะคะถึงยังซื้อเก้าแปดศูนย์เพราะว่าอ่าก็คุยกันนะคะคุยคุยหลายๆคนนะคะก็บอกว่า อ่าถ้าคุณต้อมนะฝันว่าได้เอาต้นเงินต้นทองขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคราวเนี้ย ก็ฝันฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วอ่ะญาติพี่น้องที่ตายไปอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาศูนย์ใส่ไปด้วยก็ติดไว้นิดนึงนะคะแล้วคราวนี้ เลขของคุณต้อมนะคะที่จะซื้อนะก็จะเป็นห้าสามหกนะห้าสามหกนะชุดสามตัวสองตัวซื้อตัวไหนบ้างนะคะสองตัวเก้าแปดอันนะอันซื้อไม่ได้ชุดสองตัวนะคะที่จะซื้อจะมีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็สามหกนะสามหกจะตัดมาจากชุดสามตัวของคุณต้อมนั่นก็คืออ่า ห้าสามหกนะคะสองตัวจากก็ซื้อสามหกหกสามด้วยแล้วก็ อีกหนึ่งชุดที่ฝากนะคะ นั่นก็คือ แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ติดไว้เนาะ ด้วยวงเงินที่จำกัดด้วยจ๋าก็ต้องซื้อแบบจำกัดจำกัดนะคะ อ่ะในคลิปนี้นะคะก็มาแจ้ง เอฟ ซี แล้วเนาะว่าจะซื้อตัวไหนได้ตัวไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวยังไง เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ